ครับผมแชมป์ KP Pro Superbike นะครับวันนี้ผมมีรถยอดนิยมนะครับของ Triumph เป็น Triumph Bonneville New T100 Classic นะครับคันนี้ปี 2020 นะครับที่สำคัญวิ่งน้อยใหม่มากๆนะครับเจ้าของเดียววิ่งเพียงแค่ 9,300 กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบรถกันก่อนนะครับ ใหม่มากๆนะครับคันนี้ ราคานี่เราตั้งไว้แล้วใจแน่นอนครับเดี๋ยวพามาดูของแต่งชิ้นแรกนะครับ แคชบาร์เป็นของ WSW นะครับคันนี้ แล้วก็มีแหลกหลังมาให้นะครับ แหลกหลังแล้วก็แหลกกระเป๋าข้าง สองฝั่งนะครับ นี่ไปฝั่งนู้นด้วยใหม่ๆนะครับสภาพ 100% นะครับแล้วก็ยางหน้ายางหลังนะครับเป็นของ Avon นะครับ ดอกยางเหลือๆเลยนะครับ คันนี้บุ๊กกุญแจสำรองคู่มือครบนะครับ เดี๋ยวให้ดูโครเมียมตรงท่อหน่อยนะครับให้ดูชุดโครเมียม เจ้าของเดียวเลยนะครับใหม่มากๆน็อตทุกตัวไม่มีขยับครับใครหา T100 อยู่นี่ไม่ควรพลาดนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูสีถังนิดนึงนะครับสภาพสีถัง 100% ใหม่กริบ ผ่านมาเบาะนะครับ ใหม่มากๆโอเคเดี๋ยวพามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ คันนี้วิ่งเพียงแค่ 9,300 กิโลเท่านั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ ราคาเราตั้งไว้เล่าใจมากนะครับเพียงแค่ 319,000 บาทใช้เงินดาวออกรถนิดเดียวเหมือนเดิมนะครับใครสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ